สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ป้าโมนาก็จะพาขึ้นดอยสุเทพนะคะ ถ้าขึ้นกับรถรางเนาะก็จะเสียค่าขึ้น คนละ 20 บาทต่อท่าน ตอนนี้ก็ต่อแถวไปค่ะ เราก็มองดูภาพประวัติเก่าๆของประเทศไทยเราเนาะ ขอความกรุณานะคะ สวมแมสเนาะ อันนี้เป็นภาพที่โมนาถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ที่โมนาไปเที่ยวประเทศไทยนะคะ ตอนนี้โมนาก็เริ่มเคลียร์โทรศัพท์ ก็คือช่วงที่ไม่ได้เคลียร์เพราะว่าเก็บเห็ดเนาะ ช่วงนี้ว่างจากการเก็บเห็ดฝนตกโมนาก็เลยพาทุกคนมาขึ้นรถไฟรางนะคะ ขึ้นรถราง รถรางขึ้นดอยสุเทพเนาะ คนละ 20 บาทต่อท่านนะคะ ก็ไปต่อแถวนิดนึงเนาะ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เขาเพิ่งได้เที่ยวกันก็คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ พอขึ้นไปข้างบนแล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกกันนะคะ แยกถ่ายรูปมุมใครมุมมันเนาะ ลุงเขาเพิ่งมาประเทศไทยครั้งแรกโมนาก็ปล่อยไปค่ะ แต่เรายืนมองห่างๆเนาะ เพราะความที่ว่าเป็นห่วงแกยังไม่ ไม่รู้จักประชาชนหรือว่ารู้จักคนไทยสักเท่าไหร่เนาะเราก็คอยยืนเป็นห่วงแต่ตอนนี้โมนา อยากจะหาห้องน้ำแล้วค่ะเนาะ โอเคค่ะโมนาก็เดินดูไปเรื่อยเปื่อยเนาะ คุณลูกก็แยกไปของคุณลูก คุณลุงฝรั่งก็แยกไปของคุณลุงฝรั่งนะคะ โมนาก็เดินดูพระเนาะจะมีเสียงดนตรีนะ
อ๋อมันเดินขึ้นทางไหนเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีนึง
เสียงดนตรีของพระเนาะ โมนาเดินหาห้องน้ำ <laughs> โอเคค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไม่ได้
ภาพมุมสูงตรงจุดนี้จะเห็นสนามบินเชียงใหม่ด้วยนะคะ ตรงนี้คือจะมองเห็นไกลๆคือสนามบินเชียงใหม่ค่ะ ลูกก็จะแวะไหว้พระเจ้าทันใจนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่านางขออะไร นางไม่ได้บอก แต่นางก็บอกว่า แล้วแม่ก็พามาใหม่นะ เราก็จ้า คุณลุงฝรั่งก็มอง <laughs> ว่าเขาทำอะไรกัน สวยงามนะคะด้านบนเนาะขากลับเราเดินลงค่ะ เพราะว่า ลุงอยากเดินลงนะคะ ก็เลยให้ลูกเขาไป ขึ้นรถรางลง ส่วนเราสองคนตายายก็จะเดินลงจากดอยสุเทพ ก็ดีค่ะ แกจะได้รู้เนาะ ให้แกรู้ให้แกลองทุกอย่างนะคะ ลุงฝรั่งโมนาไม่บอกว่า เอ้ย ตรงนู้นดีตรงนั้นดี ให้แกรู้ให้แกลองเองนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ จะได้รู้จักกับคนไทยของเรานะคะ ลงมาถึงข้างล่างแล้วก็แชะแชะรูปกันหน่อยนึงนะคะเนาะ ทางขึ้นนี่มองตรงนี้สวยดีนะคะโมนาว่าสวยดีเนาะ อันนี้ก็เป็นทางลงก็จะมีสินค้ามาวางขายให้นักท่องเที่ยวนะคะ เราก็จะเดินดูกันไป วัดพระธาตุดอยสุเทพ อันนี้ก็จะเป็นจุดขายกระดิ่ง เรารู้สึกว่าเราจะซื้อจุดนี้มาสัก อันหรือสองอันนี่แหละ
Den her 700.
โมนาจะซื้อมา ให้บ้านแม่แฟนแล้วก็บ้าน
700 50 på den der. ให้เขาดูก่อนค่ะให้เขาดู
แม่แฟนแล้วก็บ้านน้องชายของเขาเนาะ
ต่อใบอะเหรอ
กิ้งกุ้งกิ้งดีค่ะ
อืมโอเค ขอดูค่ะ ขอดูค่ะ
อันนี้ก็เป็นสินค้านำเสนอนะคะแมลงค่ะโมนาซื้อมากินด้วย ซื้อแมงจิ้งหรีดเนี่ยมากิน โอเคค่ะ ชมคลิปโมนาจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีกินมีใช้ตลอดไปจ้า